After class. Na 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 na. A C Cat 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 we are cat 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 Club after class. Na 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 K A C.
โอเค เข้าสู่ mission ที่สอง ให้เพื่อนๆเลือกสไลเดอร์มาหนึ่งอัน โดยเลือกตามลำดับการเข้าเส้นชัยจาก mission ที่แล้ว และเล่นสไลเดอร์ที่เลือกพร้อมพูดว่า Trainee Journey
และตอนนี้
นีมกำลังวิ่งไปวิ่งไปไหน
ขึ้นไปที่บันไดนะครับ
เรากำลังไปไหนกันเหรอนี้
เรากำลังไปสไลเดอร์ สี
อันไหน
น่าจะอันนี้ครับ
โอเคไปเลย
เฮ้ย
ทำไมมันไกลจัง
ตอนนี้นีมกำลังจะลงกับสไลเดอร์สุดโหด
ครับ แล้วกำลังจะลง
โอ้ย
บ้านนี้บ๊ายบาย
นีบนะนีบอยู่ไหน
Oh my god. Oh my Oh my god.
ไหน
นี่มาแล้ว
นี่
Oh my god.
อ้าว รวดเร็วอ่ะ
ตอนนี้ครับ เราก็กำลังจะไปสไลเดอร์ของผมนะครับผม มาแม่ เราชมพี่เขาตัดตัด เราจะได้ลงแล้วนะครับผมได้เลยเยอะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้มันช้าจังเลยอ่ะ โอ้ช้ามาก Daddy Daddy ทุกคนครับตอนนี้นะครับถึงคิวของผมแล้วนะครับ กำลังจะไปนะครับ ของผมน่าจะหวาดเสียวที่สุดในนี้เลยครับ
Club after class. Na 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 na. A C.
โต้อยู่ไหนเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วก็จะลงมา
บ๊ายบาย
เย้ทุกคน
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่เห็นมิววี่อยู่ที่ไหน แต่ตินคาดว่ามิววี่ก็น่าจะอยู่ตรง นู้นกำลังเดินขึ้นบันไดอยู่หรือเปล่า หรือทำอะไรอยู่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปสไลเดอร์แล้วมิววี่เล่นสไลเดอร์ไหนนะ
ไม่รู้
นู่นไงมิวี่กำลังเดินอยู่บนสะพานแล้วนะ
โอ้ โอ้ สูงซะด้วยผมไปถึงแล้ว
ไม่แรงหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่แรงจัง
เอาแล้วลุยบ๊ายบาย
มาแล้ว
เป็นไงเล่นน้ำเมื่อกี้
คือมันแบบ slow มากเลยครับ จริงๆ รอดูในกล้องเลยไม่ได้กรี๊ดเลยเลย จริงๆ รอดูในกล้องเลยไม่ได้กรี๊ดเลยเลย
ทำไมออโต้ถึงพูดภาษาแบบนั้นเราให้ฟังหน่อย ไปได้ยินออโต้พูดแบบ
ทุกครั้งที่ออโต้พูดออโต้จะไม่
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
วันนี้ผมจะพากย์โยตินภาษาออโต้นะครับ ไม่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  ไม่ไม่ไม่
เขาจะลงมาแล้วแบบวนเลยอะครับ ลงมาแบบเร็วๆ
ไปเลยนะ บ๊ายบาย
ทุกคนไปแล้วนะ
เจนี่จานี่
นี่นะ
เอาอีกปะ
เอาสนุกอะ
ตามไม่ทันเลยเมื่อกี้อ่ะ
จริงไหม
จริง
เอาใหม่ไหม
อยากเล่นนะดี
มาแล้ว เป็นไงบ้างครับ เล่นมาเมื่อกี้คุณออสติน
สนุก
คุณได้พูด Trainee Journey หรือเปล่าครับเนี่ย
พูดเยอะมาก พูดหลายรอบด้วยประมาณหกรอบ
คนดูไปนับด้วยนะคะว่าหกรอบจริงไหมหรือว่าเขาคิดตัวเบ๋
Trainee Journey Trainee Journey
ๆเราไปภารกิจต่อไปกันเลย Let's go เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย แก่ปะ